น้องเป็นคนเขมรใช่ไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ Chat enjoy คุยเล่นกับเฟชชี่ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปคุยเล่นกับเฟชชี่คนไหน และที่ไหนนั้นตามไปดูกันเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเมย์ก็อยู่ที่อุทยานวังมัจฉานะคะ และได้อยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานั่นก็คือ น้องโด่ง น้องเนย และน้องเก๋ค่ะ น้องๆช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเนภราวงศ์ชัย ชื่อเล่นชื่อน้องเนย เป็นหัวหน้าห้องหมู่เรียนที่1ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุทธิพรชุมตรีนอก ชื่อเล่นชื่อโด่ง เป็นหัวหน้าห้องห้อง3ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวเกษรแก้ววิเศษชื่อเล่นน้องเก๋นะคะ เป็นรองหัวหน้าห้องหมู่ที่2ค่ะ
แล้วหัวหน้าห้องหมู่ที่2ไปไหนคะ
พอดีว่าหัวหน้าห้องหมู่ที่2นั้นติดภารกิจที่กาฬสินธุ์ก็เลยหนูได้มาเป็นตัวแทนค่ะ
หัวหน้าห้องหมู่ที่2นี่ใครเอ่ย
ก็คือหยกวรเดชค่ะ
ค่ะสำหรับอุทยานวังมัจฉานะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวจังหวัดมหาสารคามนั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะก็จะบรรยากาศดีมากๆเลย โดยเฉพาะช่วงเย็น ซึ่งทุกคนสามารถเพลิดเพลินกับการให้อาหารปลาและสัตว์อื่นๆนะคะ อย่างแพะหรือกระต่ายกันได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ๆจะพาไปให้อาหารปลานะคะ
ค่ะ
ครับ
ไปกันเลย
บ๊ายบาย
สาธุ ปล่อยปลาก็หวังจะได้บุญ ถ้ารักคุณนี่จะต้องทำอย่างไร
น้องโด่งนี่อารมณ์คมคายจังเลยนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยใช่ไหมคะน้อง
ใช่ครับ
ใช่ใช่แล้วค่ะ
ๆ แล้วพี่รู้มาว่าน้องๆทั้ง3คนเนี่ยได้เป็นทั้งหัวหน้าห้องแล้วก็รองหัวหน้าห้องด้วยเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว เราทำยังไงคะเราถึงได้มาเป็นทั้งหัวหน้าแล้วก็รองหัวหน้าห้อง
สำหรับหนูนะคะคือด้วยความที่เราเป็นคนที่พูดเป็นทางการค่ะเพื่อนเลยเลือกแล้วก็มั่นใจในตัวเราค่ะแล้วก็ให้เป็นหัวหน้าห้อง
สำหรับหนูนะคะก็คือแบบเป็นคนเสนอเพื่อนไป แล้วเพื่อนก็เลยแบบเสนอกลับก็เลยพอไปคัดเลือกแล้วเราแบบเป็นในคะแนนลำดับที่2ก็เลยแบบอาจารย์เลยให้เป็นรองหัวหน้าห้องแล้วก็เป็นเฮรัญญิกด้วย
อ๋อ
สำหรับผมครับ มีผู้ชายอยู่2คนในห้อง เพื่อนก็เลยเลือกมาเลยครับ1คน ผมก็เลยได้เป็นครับ
พี่รู้มาว่าน้องโด่งแล้วก็น้องเนยเนี่ยมาจากโรงเรียนเดียวกันใช่ไหมคะแล้วเราได้อยู่ห้องเดียวกันไหมเอ่ย
ไม่ได้อยู่ค่ะ
ไม่ได้อยู่ครับแต่มาจากที่เดียวกันครับ
ใช่ค่ะโด่งเขาจะอยู่ห้อง7หนูจะอยู่ห้อง6เขาจะเป็นห้องวิทย์คณิตแต่หนูเป็นห้องสายภาษาค่ะ
เอ้าแต่มาที่ทำไมไม่ได้อยู่ด้วยกันนะที่มาจากโรงเรียนเดียวกัน
มาคนละรอบครับ
ใช่ค่ะ
เนยจะมาในรอบพอร์ตผมมาในรอบเด็กดีมีที่เรียน
ใช่อันนี้ก็ติดรอบแรกเลย
แล้วตอนอยู่โรงเรียนเนี่ยเราแบบรู้วีรกรรมของกันและกันไหม เล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็มีความรู้อยู่นิดๆนะคะ
เล่าเลยเล่าเลย
คือของโด่งนะเขาจะแบบว่าเป็นคนที่ยังไงล่ะชอบแกล้งค่ะเขาเป็นคนที่ชอบแกล้งเพื่อนมากกับอาจารย์เนี่ย คือนางก็จะแบบจะแกล้งทุกคนเลยค่ะแบบว่าแกล้งอาจารย์อะไรเงี้ยอาจารย์ก็ไม่เว้นอะไรวันนี้ค่ะเขาจะแกล้ง
วีรกรรมของเนยนะครับเขาจะชอบไปหลบครูปกครองภายในห้องน้ำครับเพื่อที่จะไม่เข้าแถวเคารพธงชาติ
อื
เป็นประจำครับ
ม แล้วน้องเก๋ล่ะคะมีวีรกรรมที่โรงเรียนแบบทำให้เราแบบรู้สึกอายอะไรไหมคะอืม
ก็คือน้องอ่ะก็คือแบบเป็นเด็กกิจกรรมอยู่แล้วแล้ววันนั้นอ่ะได้ไปออกค่ายก็คือแบบมันจะมีใบขออนุญาตมาแล้วน้องเอาไปให้อาจารย์คือวันที่ไปวันนั้นเลยแล้วอาจารย์ก็เลยแบบ
ค่ะ
ไม่รู้แบบเอ้าทำไมไม่ดำเนินการตามหลักของโรงเรียนทำไมถึงแบบไปเองอย่างนี้แล้วอีกอย่างก็เอาน้องๆไปด้วยถ้าอย่างนั้นหลังจากกลับจากค่ายเจอกันที่ห้องกิจการค่ะ
แบบสุดๆ
สุด
แสบสุดคือคน
ค่ะ แบบ
ๆถึงระดับชั้นผอ.เลยนะเนี่ย
นี้ใช่ไหม
ผอแบบวุ่นวายมากตอนนั้นนะ
วีรกรรมของน้องแต่ละคนนี่แบบแสบกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่
พี่รู้มาว่าน้องๆทั้ง3คนเนี่ยมีความสามารถกันทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะน้องส่วนน้องเก๋นี่ก็จะเป็นการแต่งเพลงคณิตศาสตร์ไซน์คอสแทนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะก็คือน้องอ่ะวันนั้นน่ะอาจารย์ให้จับกลุ่มแล้วก็มาแต่งเพลงเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ก็คือเรื่องของไซคอสแทนก็คือก็ได้รวบรวมความคิดกับเพื่อนๆแล้วก็แบบมาแต่งเป็นเพลง
อ๋อเก่งมากๆเลยเป็นการทบทวนความรู้ของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนน้องเนยเคยประกวดร้องเพลงมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือหนูเป็นเหมือนกับว่าเป็นเด็กในเป็นนักร้องอยู่ในวงลูกทุ่งของโรงเรียนนะคะแล้วก็เราได้ออกงานต่างๆเคยไปแข่งของงานวิชาการต่างๆได้รางวัลมาเยอะแยะเลยค่ะแล้วก็ ล่าสุดก็คือแข่งงานวิชาการที่โรงเรียนค่ะได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
ช่วยร้องให้พี่ฟังสักท่อนได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริ่ม ค่ะ
ว้าวเพราะมากๆเลย ส่วนน้องโด่งพี่รู้มาว่าน้องโด่งเคยไปประกวดสวดมนต์แปลใช่ไหมคะแล้วได้รางวัลอะไรมาบ้างเอ่ย
ใช่ครับผมเคยไปสวดมนต์แปลภาษาอังกฤษครับ ได้รางวัลชนะเลิศระดับกลุ่ม แล้วก็ได้ที่หนึ่งที่สองของจังหวัดผ่านเข้าระดับ ภาค2 ปี แล้วก็เป็นระดับชาติอีก2 ปีเป็น4 ปีซ้อนครับเหรียญทองระดับชาติครับ
ว้าว เก่งมากๆเลย แล้วน้องโด่งพอจำได้ไหมช่วยแบบร้องให้พี่ฟังสักนิดนึง
อ๋อได้ครับเดี๋ยวสวดให้ฟังสักหนึ่งบทนะครับ
ได้ค่ะ
To the blessed one, the Lord who fully attain perfect enlightenment.
ว้าว น้องๆ มีความสามารถที่โดดเด่นแล้วก็รอบด้านมากๆเลย พี่เห็นแล้วก็อิจฉาเลยนะเนี่ย
ไม่นะคะ
ก็นิดนึงแหละ
ให้ตัวเล็กให้ตัวเล็กตัวเล็กกิน ตัวเล็กกินปะ
วันนี้น้องๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย
สนุกมากครับ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะได้ให้อาหารปลาแล้วก็ได้ดูเต่าใหญ่ๆด้วยอะค่ะ
อ๋อ
ลมเย็นดีนะครับ
อืมอากาศก็ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องๆ ทั้ง 3 คนนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยในรายการของเรานะคะสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย